อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มี อะไรมาทำเล่นอีกแล้วนะฮะ เอาแต่จะเอากางเกงมาลงแป้งนะครับ อืม นี่อ่ะ ผู้โชคดีของเรานะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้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  ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูแป้งก่อน ตั้งน้ำไปแล้วนะฮะ ตั้งน้ำไปแล้วเดือดจะไม่รู้ น่าจะเดือดแล้วนะฮะไม่ต้องเดือดก็ได้มั้ง หรือเปล่าไม่แน่ใจ แป๊บหนึ่ง พลิกมือก่อนนะฮะ เริ่มกุนๆแล้วน่าใช้ได้แหละเออ เขาบอกมันทำราดหน้านะนี่ แป๊บ นะฮะ ใช้แป้งมันนะครับ แป้งมันนะ แป้งมัน ตาอะไรก็ได้นะ ละลายในน้ำ เปล่าฮะก่อน น้ำเปล่านะ โอเช สองช้อน เขาบอกสองถ้วยหรือสองช้อนผมไม่แน่ใจผมใช้สองช้อนแล้วกันนะฮะ สองช้อนก็เยอะแล้วผมว่า ทำราดหน้าได้จานหนึ่งอ่ะ ก็คนนะครับให้ละลาย โอ้แป้งมันนี่ ทำยากเหมือนกันนะ เมื่อกี้ต้องละลายน้ำเย็นก่อนนะครับผม เมื่อกี้นี่ผมเอาใส่น้ำร้อนนะครับผมเละไปแล้วนะครับผม แม่งกลายเป็นคองแคงเลยนะฮะ อ่านมาเขาบอกว่าให้ใส่ลงไปในน้ำร้อน ผมก็ไม่รู้นะฮะ แม่ง วันนี้พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ ใส่เลย สดเลยนะฮะ จุดนี้ เห็นไหม ก็คนนะ ค่อยคนนะฮะ คนไปคนไป คนไป คนไปนะฮะ จนมันเหนียวเขาว่างั้นนะฮะ เหนียวมากว่า แล้วก็รู้ เจ๊งไปแล้วรอบหนึ่งฮะนี่รอบที่สองแล้ว เออเหนียวว่ะ มาละมาละมาละ เร่งไฟนิดนึงนะฮะ มายังมายัง โอ้โหแต่เป็นราดหน้าก็กำลังอร่อยนะ แรงว่ะ ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ คนแล้วเนาะ เอาละครับ ได้แล้ว อ่าโปเช่นะฮะ อ่า มาถึงขั้นตอน สำคัญนะครับ ลงแล้ว นี่ ครับผมแป้งเรา ลงในน้ำเย็นนะครับ ถ้าน้ำเย็นจะเยอะเกินไป หรือเปล่า เยอะเกินไปผมว่า ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการทดลอง ประมาณนี้ อ่ะ ดูกางเกงที่เตรียมไว้นะครับ กางเกงตัวนี้เป็นผ้าบางนะฮะบางมาก ดูตัวผ้านะฮะผ้ามันจะประมาณ คือผมให้แบบ เท่าผ้ายีนอะ เอ้ยไม่ใช่ไทยประมาณเสื้อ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 เชิ้ตอะ ผ้าประมาณนั้นนะบางมากนะ ให้ดูความบางของมันนะครับนี่มันจะ เนี่ย เนี่ยบางบางจ่อยเลยอะบางบางเลย ดู texture นะฮะเนี่ยขยำได้อย่างเงี้ยฮะอ่าเนี่ยอ่า อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยบางอย่างนี้เลยนะฮะ จะลองลงดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องการให้มันแข็งขึ้นนะฮะจุดมุ่งหมายลืมบอกเลยก็คือให้มันแข็งต้องการให้มันแข็งขึ้น นี่พูดลิ้นพันๆหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อ อดนอนนะครับ รัวเลยลิ้นรัวเลยลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับ ลงเลยนะครับลงเลย ลงเลยลงแล้วลงแล้วนะฮะลงแล้วลงแล้ว เอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น มีความเหนื่อยอยู่นะฮะ เอ้ยเขาท่า อ่า อืม ไม่ธรรมดาฮะ เออออก work ที่เขียวเลยนะฮะ จากผ้ายีนบางจ่อยนะครับ อ่ะ เออไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกไว้ด้วยนะฮะว่ากี่นาที ยีนนี่เป็นยีนญี่ปุ่นนะถ้าสันนิษฐานผิดนะเพราะว่าสายญี่ปุ่นที่ให้มา คิดว่าไม่น่าใช่ของจีนหรอกน่าจะเป็นยีนโอท็อปญี่ปุ่นแบบ บ้านๆนะฮะ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนี่แม่ง เหมือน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 ทำยีนเป็นอาชีพหลักอะ อาชีพ อาชีพหลักก็จะเป็นทำ เอ วี ป่ะ อาชีพรองต้องทำยีนอาชีพที่สองฮะที่ฮิตที่สุดในญี่ปุ่นก็จะเป็นทำยีนใครก็ทำยีนนะฮะ บ้านเราก็เริ่มแล้วล่ะเริ่มคนมีคนทำยีนมากขึ้น ผมว่าน้อยไปว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ครั้งแรก ครั้งแรกเป็นการทดลองตัวนี้นะฮะซื้อมา ไม่แพงหรอก ถูกๆตามตลาดนัด เป็นมือสอง ผ้ากระสอบญี่ปุ่นนะฮะ ไม่เป็นไรผมมีอีกตัวนะฮะเป็น อ่ารีวาย ห้า ห้าหกสองมั้ง เป็นกางเกงผู้หญิงนะฮะรีวาย เดี๋ยวผ้านิ่มปล่อยเลยอะ ผ้ายีนเหมือนกันแต่ผ้านิ่มเดี๋ยวมาลงแป้งให้ดูอีกรอบนึงฮะอันนี้ทดลองก่อนครั้งแรก อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันไอ้นี่ก่อนให้มัน ให้มันทิ้งไว้สักแป๊บก่อนนะฮะ เดี๋ยวแช่ แล้วก็ไปตาก อาจจะให้ดูอีกทีก็คือตอน